เจริญพรคุณโยม ได้ยินคำคำหนึ่งมา คนรู้ธรรมเขาจะไม่ค่อยพูดหรอก ก็เพราะไอ้มันไม่ค่อยพูดกันนี่แหละ มันถึงได้มีโยมเข้ามาพูดอยู่นะ พอโยมเข้ามาพูด ก็หาว่าเขาไปนู่นไปนี่ แปลกดีเนาะมนุษย์พวกนี้ คือมันต้องสนับสนุนกันดิ ใครรู้อะไรก็บอกก็สอนกันไป มันจะไม่ดีกว่าเลย หน้าที่สอนธรรมะมันเป็นหน้าที่พระ พอพระไม่ทำแล้วโยมเขาออกมาทำ มันจะไปว่าเขาได้ไงคะเนี่ย เขาทำได้ดีด้วย ถ้าไม่มีสื่อไม่มีโซเชียล ไปยังไง มันก็หลงงมงายกันอยู่ตรงนั้นแหละ วนอยู่ในอ่างตรงนั้นแหละ เสกน้ำมนต์พ่นน้ำหมากกันอยู่นั่นแหละ ห้อยเข้าไปลูกประคำอะ <laughs> นับจิตนับใจตัวเอง นับในใจตัวเองก็ได้ ไม่ต้องไปนับอย่างอื่นหรอก นั่งแล้วก็นับมันถึง 200 108 ไหม นั่งนับ โธ่พุทโธ ไม่เห็นต้องไปเอาอย่างอื่นมานับเลย นะ แปลกดีเว้ย
ตลอดว่า เฮ้ย พอกูดีแล้วทำไมครั้งนี้เขาไม่ดีวะ
มีสัก 10 คนดีไหม
ทำไมพอครั้งนี้เขาดี เรา
ถือศีลแปดเนี่ย เขาถือว่าเป็นพระหัวดำนะ
ไอ้คำประโยคเหล่านี้มันจะวนเวียนอยู่ในหัวเรา
ไม่ธรรมดาเด้อ สวรรค์
จนกระทั่งพอเราโตขึ้น โตขึ้น
เทวดาเขาสรรเสริญพระหัวดำ
ผมมองโลก
แล้วก็พวกนี้ถ้าทำดีๆ นะ
พยายามสำรวจ
พวกที่ไม่เคยถูกหวยก็อาจจะถูก
คล้ายเหมือนแฟนพี่ปีเตอร์เลยครับ แต่เรา
ลองทำดู
ผมคนขี้หึงมาก
มันก็คล้ายๆ กันกับพระนี่แหละ
มึงอยาก
ทุกอย่าง
มีแฟนสวยอะ
นะ
ใครเขามองเลย
ถือศีลแปด
คือเวลาจูงมือแฟนเนี่ยเดินผ่าน
ใครก็แล้วแต่ เขาสรรเสริญ
พอมีคนมองแฟนเนี่ยผมหันกลับไป
จริง พระเรายังสรรเสริญ เขาถือศีลแปดเนี่ย ส่วนมากมันไม่เคยถือกัน
ขนาดนั้นนะ
ยังมาเอาศีลห้าที่วัด
ใครมาคอมเมนต์
พอกลับไปแล้วมันก็กินเหล้า
ในโซเชียลนะ ในรูปแฟนผมนะ
ตรงนั้นมาหลอกพระ
ผมคอมเมนต์ตอบเลย มึงเป็นใคร
คนรู้ธรรมเขาไม่พูด
ผมแบบพอระยะเวลาผ่าน
ไม่พูดมันจะมีคนอื่นได้รู้ตามไหมล่ะธรรม
ผมกลับไปมองตัวเอง ผมยังมองตัวเองว่าแบบ
มันก็อ้างว่ามันจะเป็นปัจจตังใช่ไหม รู้ได้เฉพาะตนใช่ไหม
ตอนนั้นอะไรโดนใจ โดนสมอง
คือต่างคนต่างช่วย ต่างคนต่างสอนน่ะดีกว่า
โอเค ใช่ ตอนนั้นอาจ
จะไปเที่ยวพูดว่าธรรมะ กูนี่สุดกว่าเพื่อน กูนี่สุดกว่าเพื่อน กูนี่เก่งกว่าเพื่อน ไม่ใช่
เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง
คนอื่นเขารู้กว่านั้นก็มี แต่บางทีการแนวทางของคนมันไม่เหมือนกัน การแสดงออกมันก็ไม่เหมือนกัน ความคิดมันไม่เหมือนกัน
อะไรเงี้ย แต่พอเรา
คือเราต้องคิดว่าถ้าเรายังไม่ดีพอ ยังไม่ติใครเลยนะ
คนเรามันจะดี
ไม่งั้นก็ติก็แยกว่า
คนเรามันจะ
มันเป็นแค่คอมเมนต์ว่าเราคิดแบบนู้นแบบนี้เฉยๆ
มันเมื่อถึงเวลาที่มันพร้อมจะดี
คิดลึกๆ นะ
มันไม่ต้องไปบังคับเขา
มีสัก 10 คนไหมคุณโยมมาสอนธรรมะ
ไปสั่งเขา ไปพยายามเปลี่ยนเขา
ดีใจแบบมีคนออกมาสอน เพราะอะไร พระไม่สอน
ผิดชอบชั่วดีเนี่ยผมรู้อยู่แก่ใจ
พระเนี่ยน้อยๆออกมาสอนปั๊บพอ
ว่า
ทำแก้หางอื่นเขาก็เล่นมันก็ยัก
อ่ะทำอย่างนี้มันดีนะทำอย่างนี้ไม่ดีนะกินเหล้าไม่ดีนะนอกใจไม่ดีนะมองแฟนคนอื่น
แต่เราก็อยากได้ยินนะธรรมะจากปากของผู้ใหญ่ เนาะ
อ่ะมีแฟนแล้วเนี่ยไปมองสาวอื่นไปกดไลค์สาวอื่นมันไม่ดีนะเรารู้อยู่แก่ใจ
คือมันก็ต้องถ้าไม่มีสื่อนี่คือไม่มีใครได้รู้จัก
แต่ เราก็ยัง
ไม่เคยได้เห็นหน้าไม่เคยได้คุ้นตากันหรอก
ทำจนกระทั่ง
แต่มันไม่มีสื่อไม่มีโซเชียล
เวลาเราถึงรู้ว่า
ก็คงจะงมงายหลงกันอยู่
อ๋อเว้ย อยู่ดีๆวันหนึ่งมันอยากจะใฝ่ดีขึ้นมาเว้ย
<laughs> ไปไหนไม่ได้หรอก
มันคิดดีขึ้นมาพอมันศึกษาขึ้นมาปั๊บ
หลายครั้งแต่เห็นออกมาสอน
มันก็
ถูกบ้างผิดบ้างก็ช่างเขาอะไร
เหมือนมันทะลุไปอีก ฝั่งหนึ่งว่า
ก็ดีกว่ามันเอาเวลาไปกินเหล้ากินเบียร์ไหม
พอเราพร้อมที่จะดี ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่า
เวลาให้มันเกิดประโยชน์
บางคนแบบน้องๆชอบมาถามว่าผมจัดรายการพอดแคสต์ใน
พอมันเกิดประโยชน์แล้วมันก็จะมีคนเขาฟัง
YouTube น้องๆจะชอบมาถามว่าทำไมคนนี้แฟนหนูถึงนอกใจ
แต่อย่าคิดว่ายกตนข่มท่านแล้วเขาจะสรรเสริญนะเขาไม่ได้สรรเสริญนะ
ถึง ทำแบบนี้ทำร้ายร่างกายผมเลยบอกว่า บางทีคนเราเนี่ยมันพร้อมที่จะดีแต่เราไม่ต้องไปบังคับ
มัน
ถ้าเราเจอ
มีสองด้านเสมอแหละ
สถานการณ์ที่
ส่วนที่ท่านได้ท่านอาจจะได้
คือไม่เข้าใครไม่ออกหรือว่าความรักที่มันไม่ดีผมก็เลยบอกว่าแบบ
ส่วนที่ท่านเสียท่านอาจจะเสีย คือมันมีสองด้านตลอดเหรียญนะ
ผม มันเลือกที่จะเดินออกมา
ไม่มีใครหรอกว่าจะได้เต็มร้อยเลย
หมายถึงว่า
แต่ก็ไม่ใครมีใครขาวสะอาดมา
ถ้ามันทำให้ ความรักก็ทำมันทำให้ toxic หรือมันทำให้
ไม่มีใครขาวสะอาดบริสุทธิ์ก่อนที่จะมาบวช
เราไม่มีความสุขเป็น
ทุกคนมีตำหนิหมดเลย
ทุกข์มากกว่าความสุข
ขึ้นอยู่กับว่าตำหนิตรงนั้นจะมากจะน้อยเพียงใด
ผมเลือกที่จะเดินออกมา เพราะผมมีความเชื่อว่าคนเราพอมันถ้ามัน
แต่จะยกย่องคนที่กลับตัวกลับใจได้
จะดีเนี่ยมัน
เขาสามารถทำได้นะสามารถกลับตัวมาเป็นคนดีได้
จะดีด้วยตัวเขาเองไม่ต้องมีอะไรมาพูดหรือมาเปลี่ยน
น่าสรรเสริญ
วันนี้ก็รู้สึกว่าต้องบอกว่า
สรรเสริญในคนที่เขากลับตัวไม่ได้
วันนี้ความรักที่ดีที่สุดของผม
เขาดีขึ้น
คือรักตัวเอง รักตัวเองเป็นหลักไม่
แต่ จะไม่สรรเสริญก็ไอ้พวกยกตนของท่านเอง
เคยมีครอบครัวนะครับแต่ว่าก็รักตัวเองเป็นหลักแล้วก็ความรักที่ดีที่สุดของผมอาจารย์พูดตอนแรกก็คือความรักของพ่อแม่ที่มันไม่มี
นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้กูนี่เคร่งพระวินัยที่สุดแบบนี้ โหท่านแค่นั้นมันก็ขาดท่านถึงไปมันก็ขาด
ตัวผมเองผมผ่านปัญหามาเยอะพอสุดท้ายแล้ว
ฉันนี่โอ้โหเคร่งพระวินัยเลยฉันไม่กวาดฉันไม่ปัดฉันไม่ตัดต้นไม้เลยฉันไม่ฆ่าหญ้าฆ่ามดเลย
คำตอบของผมที่ได้คือ ไม่ว่า จะทุกข์มาจากไหน ทุกครั้งที่กลับไปบ้านก็จะมีคุณแม่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่
<laughs> น้ำหน่อยวัดมันจะสะอาดได้ไงไอ้ทายกทายิกามันมากวาดให้เหรอ
เป็น safe zone เป็น คอย
มันก็ไม่พาเล็กๆนี่บอกทำกันนะ
ปลอบคอยให้คำแนะนำอย่างสม่ำเสมอ ไม่
โอ้เนาะ
ก็ ก็เลย
ถ้าพูดอย่างนั้นนะมันก็นั่งแต่อยู่ข้างบนธรรมาสน์แล้วเอาไม้ใส่ปากอ่ะ
วันนี้ผมเองผมก็ไม่ได้ ผมศึกษาธรรมะแต่ว่าไม่ได้รู้ซึ้งเท่าสามท่านแต่ว่า
แล้วก็บนทำไปเรื่อยอ่ะกูเข่งนะกูไม่ต้องทำอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะ
ก็รู้สึกว่าเอา
ปะโถ
เท่าที่รู้มาวันนี้ก็รู้จักพรหมวิหารสี่มากขึ้น
คิดได้เนาะคนเนาะ
แล้วก็รู้สึกว่า พอรู้
สอนคนหนึ่งก็คือสอนให้เขารู้ว่าศีลข้อนี้ไม่ควรทำอย่างนู้นอย่างนี้ชี้แนะแยกแยะความคิดออก
รายละเอียด มาบ้างแล้วก็ ว่าอยากจะไป ทำความเข้าใจกับมันต่อเพื่อที่จะไปปรับใช้
ไม่ใช่ว่าตัวเองกูสูงคักสูงเนี่ย
แล้วก็ ค่อนข้างมั่นใจมากๆว่าอยากจะบอก
มันสูงตรงไหนยิ่งพูดว่าตัวเองสูงมันยิ่งต่ำลงไปเรื่อยๆนะ
ทุกคนว่า ผมเองเนี่ย ไม่รู้ผมรู้สึกว่ามันอาจจะช้าไป
เนาะ
ผมมารู้จัก
อย่าหลงนะอย่าหลงตัวเองนะทุกคน
ธรรมะหรือเริ่มรู้สึกว่าแบบ
อย่าหลงตัวเองนะอย่าคิดว่าตัวเอง
อินกับธรรมะเนี่ยตอนอายุประมาณ37 38เนี่ยแหละครับ
อย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะ
ก่อนหน้านี้ก็ที่จริงเป็นคนเข้าวัดเข้าวาเป็นคน
คือคนเก่งมันก็มีนั่นแหละ
ชอบไหว้พระแต่
แต่อย่าข่มกันอย่าข่มกัน
ไม่ได้สนใจอย่างลึกซึ้ง
คนเรามันต้องพึ่งพาอาศัยกัน
ไม่
การพูดข่มคนอื่นไม่
ค่อยฟังแล้วติดตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทางเลยแหละ
แต่ช่วงปี2ปีมาหลังมาเนี่ยฟังเยอะแล้วก็
ทำดีก็คือใครสอนดีคนเขาก็จะฟังคนนั้นแหละ
พยายามจะ
ไม่ต้องไปพูดว่าฉันเคร่งกว่าฉันนู่นฉันนี่กว่าหรอก
สำรวจตัวเองอย่างสม่ำเสมอว่าในทุกๆวันทุกเช้าตื่นมา
ฉันดูฉันก็รู้เหมือนกันว่าคุณเป็นอะไร
ว่าวันนี้อารมณ์เราเป็นยังไง
<laughs> ไม่ได้ว่าใครนะ
เพราะว่าผมเองเป็นคนที่
แต่ก็เฉียวใครไปหน่อยก็ระวัง
ค่อนข้างสมาธิสั้นแล้วก็เดิมทีก็อารมณ์ร้อนฉะนั้นเลยต้องรู้สึกว่าต้องสำรวจตัวเองตลอดเวลา
แต่ก่อนเนี่ยคือแบบ อาจจะเล่นเป็นคนๆไปคือแล้วถ้าเราจะชี้โทษเราชี้เป็นคนนะ
ว่า วันนี้
เราจะไม่กล่าวคณะสงฆ์รวม
ความคิดอะไรมันแวบเข้ามาวะแล้วก็พยายามจะ
คืออะไร ถ้ากล่าวคณะสงฆ์รวมมันเหมือนเราไปยก ตัวเองขึ้นแล้วก็เอา
แต่เขาเรียกว่าอะไรเดียว
ทำเอาวินัยไปข่มเพื่อน
มันเรียกว่าอะไรพี่เวลาเราสำรวจตัวเองแล้วแบบ
มันไม่งามนะท่าน
พอความคิดมันเข้ามาความคิดไม่ดีมันเข้ามาเราก็จะแบบ
นะ เลิกได้ก็เลิกเลิกไม่ได้ก็ทำต่อไป นรกของใครของมัน
แรกๆก็จะทำไม่ค่อยได้ดี
มีสติมากขึ้น
ประมาณอย่างนั้น
สาธุเจริญพร
ตอนแรกๆเราทำไม่ค่อยได้แต่พอหลังพอเราทำพอเราลอง มีสติมากขึ้นทำบ่อยๆทำบ่อยๆ มันเหมือนคนเริ่มชำนาญในการใช้อุปกรณ์บางอย่าง
วสี
มันเริ่มแบบเฮ้ยวันนี้เราตัดอารมณ์นี้ได้เร็ว ปกติแบบขับออกมาจากบ้าน คนบีบแตรอย่างเงี้ยก็หงุดหงิดไปแล้วทั้งวัน อารมณ์เสียไปแล้วทั้งวัน
อืม
วันนี้แบบมีคนบีบแตรหรือมีคนบีบแตรปิ้ง กำลังจะหันไปแบบ บ่นจะด่าผู้จัดการแล้วครับ
อืม
ผมก็แบบ แค่บีบแตรเว้ยอย่าไปทำให้วันนี้ทั้งวันมันเสียอารมณ์แบบ
อืม
อะไรเขาอาจจะ อย่างอื่นมาเริ่มคิดแทนคนอื่นเริ่มเอาตัวเองแทนคนอื่นแล้วเขาอาจจะไปเจอเรื่องทุกข์มานะเรื่องอะไรมานะตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองแต่ละวันเบาลง ความสุขมากขึ้นในชีวิตแล้วก็อยู่กับปัจจุบันมากๆเลยไม่คิด ไม่ แล้วก็ไม่กลัวอนาคตแบบปัจจุบันมากๆครับ ประมาณนี้ครับ
สาธุครับ
อาจารย์เสียงไม่ค่อยได้ยินเลย
เสียงมันจะเฟดเฟดหน่อย
ใช่รู้สึกเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็จะหายไปใหม่เดี๋ยวมันก็จะหายไปอีกอะไรเงี้ย
ขอโทษครับตอนนี้ผมจอดปั๊มแล้วครับ
เออเนี่ย
อ๋อ
ต้องอยู่ระยะเนี้ยระยะไม่อ่ะ
ต้องระยะประมาณนี้ใช่ไหมโทษที
ใช่ใช่เหมือนเสียงอื่นมันแทรกมากลายเป็นปิดเสียงที่เบากว่าออกอะไรเงี้ย
อ๋อได้ครับได้ครับ
ได้อ่ะต่อไปวันนี้เลยจ้ะ
โอเคค่ะคือสำหรับวันนี้ โจทย์เรื่องความรักตรงเนี้ยค่ะแล้วก็ครอบครัวค่ะอาจารย์หนูจะมีเรื่องแฟนเรื่องแม่เรื่องลูก อาจารย์อยากให้เน้นเรื่องแฟนใช่ไหมคะหรือว่า
เรื่องได้เลย
<laughs> โอ้ถ้าทุกเรื่องมันจะยาวไหมคะอาจารย์
กระชับก็ได้ไม่เป็นไรเอาแบบกระชับกระชับทีละเรื่อง
ได้ค่ะคือถ้าอย่างแบบ ตัวของเรื่องของแฟนของวันนี้ค่ะสิ่งที่วันนี้เอามาใช้เลยก็คือเรื่องของ RSC แน่นอนนะคะก็คือวันนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการดูอาสวะของตัวเองนะคะเพราะว่าเรารู้ตัวดีว่าเราเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างงี่เง่าเอาแต่ใจมากแล้วเมื่อกี้วันนี้ก็ชอบ ของพี่วันจันทร์นะคะที่บอกว่ายกนิ้วกลางให้เขาใช่ไหมคะของวันนี้ก็คือแฟนเก่าแบบดูผู้หญิงปุ๊บวันนี้ตบหัว คือขี้หึงมากๆเหมือนกันนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ด่าเขาจะด่าแฟนตัวเองซะมากกว่าค่ะเนี้ยวันนี้ก็เลยรู้ว่าอ๋อเรามีอาสวะตรงเนี้ยที่มันค่อนข้างแบบแรงมากๆแล้วถามว่าทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่ามันเบาลงไปมากแล้วด้วยความที่เราเอาความรู้ตรงเนี้ยค่ะมาใช้ดูตัวเองว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เราสั่งสมมานะในเรื่องของความขี้หึงในเรื่องของความคาดหวังแฟนในเรื่องของอยากให้แฟนเป็นไปดั่งใจเราตามแบบที่เราต้องการเป๊ะๆๆแบบนี้เลยแล้วพอเราไม่เห็นว่าแฟนเป็นแบบที่เราต้องการเราก็ไปร้องขอเขาไปโวยวายใส่เขาถูกไหมคะอันนี้คือสิ่งที่วันนี้กระทำมาตลอดทั้งชีวิตของวันนี้ไม่ว่ากับแฟนคนไหนก็ตามนะคะจนกระทั่งแฟนปัจจุบันนะคะเมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยเราอะต้องการขัดเกลาตัวเองนะแล้วเรามีเป้าหมายคือนิพพานถูกไหมคะเราต้องการที่จะหลุดพ้นฉะนั้นในเมื่อเรามีแฟนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้กลับมาขัดเกลาตัวเองด้วยและเราก็รู้ว่าถ้าหากว่าเรายังคงกระทำตอบสนองต่ออาสวะของเราคือเอาคำว่าอาสวะของวันนี้คือวันนี้จะแปลความว่ามันคือสันดานที่วันนี้สั่งสมมานานนะคะคือเมื่อเรารู้ว่าเราอ่ะไม่ได้ต้องการที่จะเสริมเติมอาสวะตัวนี้นะแต่เรากำลังพยายามที่จะขัดเกลามันอยู่นะฉะนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นมีอาสวะนี้เกิดขึ้นเราก็แค่เข้าไปเรียนรู้มันเข้าไปกำหนดรู้ว่ามันเป็นทุกข์อย่างไรซึ่งทุกข์ตรงนี้ค่ะมันก็เกิดผ่านขันธ์ห้าของเราเนาะผ่านความรู้สึกของเราความคิดของเราอะไรต่างๆที่มันผุดขึ้นมาโดย auto อยู่แล้วแต่ไอตัว auto ตรงนี้ค่ะมันเป็นตัวนอกเจตนาของวันนี้ซึ่งมันก็รุนแรงแต่ว่ากำลังทางใจที่เราได้สร้างมาเนาะในเรื่องของการที่เราระลึกพระไตรหรือการเรียนรู้อารมณ์หรือการเรียนรู้ต่ออริยสัจสี่มันคือกำลังที่เราสร้างกำลังสติของเรามามันก็จะทันมองเห็นในอาสวะตัวนั้นที่มันอ๋อมันมาอีกแล้วนะเนี่ยตอนนี้มันผุดขึ้นมา auto แล้วนะแต่สิ่งที่วันนี้ทำคือวันนี้ไม่ได้ปฏิเสธมันวันนี้ไม่ได้ปฏิเสธว่าวันนี้มีอาสวะแบบนี้แล้ววันนี้ไม่ต้องการแต่วันนี้กลับมายอมรับในอาสวะที่ตัวเองมีจริงๆแล้วเราจะทำยังไงไม่ให้มันสานต่อเราก็แค่เห็นว่ามันเป็นทุกข์อย่างไรแล้วรู้ว่าผู้ที่สร้างเหตุแห่งทุกข์อ่ะไม่ใช่แฟนเรานะเพราะในอดีตที่ผ่านมาเราจะเข้าใจว่าแฟนเราคือคนที่สร้างเหตุให้เราทุกข์คือคนที่ทำให้เราร้องไห้คือคนที่ทำให้เราเสียใจน้อยใจอันนั้นคือความเห็นผิดที่เราเคยเห็นมาแต่ในปัจจุบันในเมื่อเรารู้แล้วว่าขันธ์ห้าของเราหรือร่างกายกับจิตใจของเราอ่ะมันเป็นทุกข์อ่ะแล้วขันธ์ห้าของเราเนี่ยแหละที่มักจะสร้างเหตุให้ตัวเองยึดติดในขันธ์ห้านี้ยึดติดอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ยึดในอาสวะของตัวเองแล้วก็สั่งสมอาสวะของตัวเองไปเรื่อยสร้างเหตุให้ตัวเองไปเรื่อยก็ในเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วอ่ะฉะนั้นบุคคลที่จะเป็นผู้ดับเหตุก็คือขันธ์ห้าเนี่ยแหละที่จะสามารถดับเหตุให้กับตัวเองได้ค่ะฉะนั้นเราก็แค่โอเคเมื่อเรากำหนดรู้ทุกแบบนี้ปุ๊บมันก็จะถูกละถูกขัดเกลาอาสวะนั้นไปเรื่อยๆซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันเป็นเรื่องที่แบบเมื่อก่อนวันนี้เคยเข้าใจนะคะว่ามันง่ายในการที่แบบโอ้เรามานั่งแยกขันธ์อะไรอย่างเงี้ยคือวันนี้สนุกมากกับการนั่งแยกขันธ์การจับลงอริยสัจสี่สนุกมากแต่พอเราต้องเผชิญกับสภาวะนั้นจริงๆอะค่ะแล้วเราไม่ได้มานั่งแยกขันธ์อะไรเหมือนเมื่อก่อนแหละคือเมื่อก่อนเราจะนั่งแยกขันธ์เราจะนั่งแบบพิจารณาข้อธรรมอะไรต่างๆโอเคมันก็เห็นว่ามันดับมันก็เห็นว่าเป็นกุศลเกิดขึ้นมาแต่เราก็เห็นว่ามันก็มีการกดข่มอยู่เหมือนกันด้วยการเอาข้อธรรมอะไรบางอย่างอะค่ะมาทำให้เราสงบนะตอนนั้นมาทำให้เราเกิดความสุขนะตอนนั้นแต่ว่าความทุกข์อะเราไม่ได้กล้าเผชิญกับมันจริงๆอะค่ะเราเหมือนวันนี้รู้สึกว่าเหมือนว่าเอาปัญญาไปข่มทุกข์เพราะเราก็ไม่กล้าเผชิญทุกข์กับมันจริงๆจัดๆแต่ในวันที่เราเริ่มมองเห็นตรงนี้แล้วเราแบบเฮ้ยเราลองเผชิญกับทุกข์มันดูจริงๆดูซิความบีบคั้นที่เราต้องการความอยากที่มันต้องการเนี่ยเราเผชิญหน้ากับมันดูจริงๆดูซิแล้วอยู่เป็นเพื่อนมันเปรียบประหนึ่งกับว่ามันคือเพื่อนของเราความรู้สึกอะไรก็ตามที่มันอยู่ข้างในเปรียบเสมือนว่ามันคือเพื่อนที่มันแสดงออกมาแล้วเราก็เป็นผู้ที่เห็นมันผู้ที่นั่งอยู่ข้างมันผู้ที่อยู่กับมันโดยไม่ตัดสินมัน ไม่ได้ตัดสินว่านั่นคือสิ่งที่ผิดหรือสิ่งที่ถูกแต่เห็นว่านี่คือธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ส่งผลมาเท่านั้น นะคะวันนี้ก็ปฏิบัติไปแบบนี้ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังคงขัดเกลาในเรื่องนี้อยู่แล้วแฟนของวันนี้ค่ะก็เป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างให้วันนี้มากๆเขาคือบุคคลที่ขัดเกลาตัวเองจนวันนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาเยอะมากแบบมากจริงๆจากที่แบบเมื่อก่อนคือวันนี้ไม่เขาเรียกว่าวันนี้ไม่เคารพในตัวเขาเลยอะสมัยก่อนอะคือวันนี้ก็จะเห็นว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ตลอดเลยแล้วเราก็จะมองว่าแบบทำไมเขาไม่เป็นแฟนแบบเหมือนคนนั้นล่ะเราก็จะไปเปรียบเทียบเขากับคนอื่นถูกไหมคะแต่ว่าในทุกวันเนี้ยเรารู้สึกว่าเรายกย่องเขาเรารู้สึกว่าเรานับถือเขาเราสามารถกราบเขาได้อะคือวันนี้สามารถกราบแฟนวันนี้ได้แล้ววันนี้ก็เคยแอบกราบด้วย <laughs> ตอนที่เขาหลับอะไรเงี้ย <laughs> วันนี้ก็แบบไปกราบเขาอะเพราะวันนี้รู้สึกว่าในเวลาที่วันนี้อะยังมีความงี่เง่าอยู่อะแต่เขาสามารถที่จะแสดงความแบบเขามีธรรมในใจอะแล้วเขาแสดงสิ่งที่ไม่สร้างเหตุต่อสถานการณ์นั้นๆน่ะให้วันนี้ได้เห็นน่ะแล้ววันนี้ก็โหเขาเปรียบเสมือนครูเปรียบเสมือนอาจารย์ของวันนี้เลยในชีวิตประจำวันนะคะแล้วมันก็ยิ่งทำให้วันนี้กลับมาสะท้อนตัวเองมากขึ้นซึ่งวันนี้มองว่าเขาคือกัลยาณมิตรที่ดีมากๆค่ะอันนี้ก็ในส่วนของแฟนนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ยังคงทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ถ้าเป็นส่วนของแม่ วันนี้ก็จะมีเรื่องแบบ วันนี้คาดหวังแม่อ่ะเป็นอาสวะชอบคาดหวังนะคะคาดหวังแม่ว่าพอเราเข้ามาเส้นทางทางธรรมใช่ไหมคะแม่วันนี้ก็จะมีสมัยก่อนเนาะ วันนี้คิดอย่างนี้จริงๆนะคือแม่อยู่สายแบบสายพระโพธิสัตว์อะไรอย่างเงี้ยสายปฏิบัติธรรมแบบ อาจจะไม่ได้ชาตินี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่เราอะอยากให้แม่แบบว่าแบบชาตินี้เลยจบไปเลยเพราะว่าเราสงสารแม่เราหวังดีกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปคาดหวังเขาพอเราคาดหวังเราก็พยายามที่จะดึงเขามาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ยิ่งเราดึงเท่าไหร่อะค่ะก็จะยิ่งทะเลาะกัน <laughs> ก็จะยิ่งทะเลาะกันวันนี้ก็เลยไปปรึกษากับหลวงปู่เนาะตอนหลวงปู่เปอะค่ะหลวงปู่เปเขาก็บอกว่าเนี่ยก็เรายังอยากอยู่นี่ไง หายอยากเมื่อไหร่เดี๋ยวก็มาเชื่อหลวงปู่สิหลวงปู่ก็บอกงี้ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยก็ตอนเด็กๆเราก็ดื้อกับแม่ใช่ไหมล่ะถ้าแบบใครฟังประวัติวันนี้ก็คือเด็กดื้อสุดๆก็คือไม่ฟังแม่เลยทุกวันนี้มันก็ได้รับผลนี่ไงก็เป็นวิบากของเราที่ต้องได้รับผลเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้วันนี้เห็นว่า จริงด้วยเนาะนี่เรากำลังรับผลของวิบากนั้นอยู่เราดื้อกับแม่แล้วเราต้องการให้แม่เนี่ยเป็นไปตามดั่งใจเราทั้งๆที่เราก็ไม่ได้เป็นไปตามดั่งใจแม่เหมือนกันเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็น ความคาดหวังที่เราเอาทุกข์ของเราอะไปคาดหวังเพื่อให้แม่มาดับทุกข์ให้กับเราค่ะแล้วหลังจากนั้นคือวันนี้ก็เลยคิดได้ว่าแบบเฮ้ย คือคนทุกคนอะมีเหตุปัจจัยในส่วนของตัวเองแล้วก็ไม่ใช่ว่า สายอื่นคือวันนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเมื่อก่อนคือวันนี้แบบไม่กล้าที่จะฟังสายอื่นเลยแบบแนวทางของคนอื่นนะคะเพราะว่าเราอะไม่ได้เข้าใจในสัมมาทิฏฐิจริงๆเราไม่ได้เข้าใจในอริยสัจสี่จริงๆฉะนั้นเราไม่รู้ว่าสายอื่นถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราเริ่มเข้าใจอริยสัจมากขึ้นอะมันเลยทำให้เราสามารถที่จะฟังแนวทางทุกแนวทางได้แล้วเห็นว่าทุกแนวทางที่ได้เผยแพร่ออกมาค่ะอยู่บนหลักของอริยสัจสี่เหมือนกันเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราสามารถวางใจได้ไม่ว่าใครคนในครอบครัวเนี่ยจะอยู่ปฏิบัติสายไหนก็ตามหากอยู่บนหลักอริยสัจสี่คือเราสามารถที่จะวางใจได้และเราก็เข้าใจในหลักเหตุหลักผลด้วยว่าทุกคนก็เป็นไปตามวิบากของตนที่จะต้องอยู่กับอาจารย์นี้ที่จะต้องอยู่กับอาจารย์นี้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องแม่เนาะส่วนเรื่องลูกเรื่องลูกของวันนี้ก็ จะเป็นเรื่องของการสอนลูกซะมากกว่านะคะคือลูกของวันนี้ตอนนี้อายุ8ขวบนะคะสิ่งที่วันนี้สอนลูกก็คือจะเป็นเรื่องของการพาลูกเนี่ยระลึกพระรัตนตรัยให้ลูกเห็นว่าแบบเฮ้ยหนูมีปัญญานะหนูพึ่งพาความจริงที่มันเกิดขึ้นกับตัวหนูนะหนูพึ่งพาความดีในตัวหนูเองนะคือทำให้เขาแบบกลับมาพึ่งพาตัวเองอะค่ะค่อยๆสอนเขาแล้วก็สอนเรื่องของการเรียนรู้อารมณ์ทักอารมณ์ให้เห็นว่าในเวลาที่เขามีอารมณ์ เขาน้อยใจหรือเขาเป็นคนไม่ค่อยขี้โกรธนะคะแต่ว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยดื้อด้วยแต่เขาจะมีอารมณ์น้อยใจค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะทำให้เขาเห็นว่าเนี่ยอารมณ์น้อยใจเนี่ยมันเป็นทุกข์ไหมลูกอะไรเงี้ยเนี่ยพอหนูน้อยใจแล้วสักพักนึงพอเขาเริ่มหายอ่ะหนูก็จะทำให้เขาเห็นว่าอารมณ์น้อยใจของหนูเมื่อกี้มันหายไปหรือยังเห็นไหมลูกว่าความจริงที่มันเกิดขึ้นกับหนูอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นกับหนูมันเกิดขึ้นเองแล้วมันก็ดับเองหนูไม่ได้เป็นคนที่บังคับทำให้อารมณ์น้อยใจมันเกิดขึ้นเพราะตัวหนูก็คงไม่ได้อยากจะทำให้อารมณ์น้อยใจเกิดอยู่แล้วแต่ตอนที่มันดับตอนที่หนูอยากให้ตัวเองหายน้อยใจมันก็ไม่ได้หายไปตามความอยากของหนูใช่ไหมอะไรเงี้ยก็ค่อยๆให้เขาเรียนรู้อารมณ์อะค่ะแล้วก็จะมีเรื่องแบบการเรียนรู้การท่องธาตุการเรียนรู้ว่าร่างกายเป็นธาตุอย่างไรอย่างเช่นตอนที่ เขาสะดุดล้มแล้วเขาเจ็บขาอย่างเงี้ยค่ะวันนี้คือจะให้เขาท่องเรื่องธาตุกรรมฐานสี่อยู่แล้วว่าแบบธาตุอะไรเป็นธาตุอะไรธาตุสี่ดินน้ำลมไฟอะไรอยู่ตรงไหนส่วนไหนของร่างกายบ้างเงี้ยค่ะเวลาที่เขาสะดุดล้มวันนี้ก็จะบอกว่าอะไรที่เจ็บเนี่ยอะไรที่เจ็บเขาก็จะตอบมาว่าธาตุดินเจ็บ แล้วหนูก็จะบอกว่าแล้วความเจ็บเนี้ยหนูบังคับให้มันเจ็บหรือเปล่าอ่ะหนูไม่ได้บังคับหนูแล้วหนูเป็นคนกำหนดหรือเปล่าว่ามันต้องเจ็บหรือกำหนดว่ามันต้องหายเจ็บอ่ะหนูไม่ได้กำหนดแล้วเนี่ยสักพักเนี่ยความเจ็บหายไปหรือยังลูกอ๋อหายไปแล้วความเจ็บเกิดขึ้นที่ไหนน้องก็จะตอบว่าเกิดขึ้นที่ธาตุดินแล้วธาตุดินเนี่ยเป็นหนูไหมอ่ะก็จะค่อยๆสอนเขาเขาก็จะเริ่มมองเห็นว่าธาตุดินมันไม่ใช่ตัวหนูมันไม่ใช่ตัวหนูยังไงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วันนี้ในฐานะแม่นะคะก็ทำให้ลูกได้ค่ะประมาณนี้ค่ะอาจารย์
เออสาธุ ดีมากเลยอันนี้ พอเวลา เนี่ย อาจจะยกตัวอย่างอย่าง ทุกคนเนี่ย ถ้า เรามีพ่อแม่ ที่ดี ลูกเราอ่ะจะดีตามพ่อแม่
อืม
หลายคนเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่พยายามบอกว่าเฮ้ยพ่อแม่เนี่ยดีมากเลยแต่ทำไมลูกยังชั่วยังเลวแสดงว่าพ่อแม่ยังไม่ดีจริงๆอย่างที่เขาเข้าใจ
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยพ่อแม่ดีเนี่ยมันจะเป็นกัลยาณมิตรต่อลูก พ่อแม่ดีเนี่ยจะเป็นครูผู้สอนแก่ลูก พ่อแม่ดีจะเป็นพ่อแม่ที่ดีต่อลูกมันต้องดีจริงๆนะดีจากการเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงทำไมวันนี้ถึงสอนลูกได้ดีขนาดนั้นทำไมถึงสามารถสอนลูกให้เข้าใจหลักคำสอนได้มากขนาดนั้นทำไมสามารถสอนให้ลูกทำวิปัสสนาได้ เพราะว่าวันนี้ทำวิปัสสนาของตัวเองได้เลยสามารถสอนแยกธาตุแยกขันธ์เพราะวันนี้แยกธาตุแยกขันธ์ได้เลยสอนลูกแยกธาตุแยกขันธ์ได้ เนี่ยมันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ความรักที่ดีที่สุดก่อนการที่จะเริ่มต้นในการมีลูก ควรต้องกลับมาทำตัวเองก่อน เมื่อเราทำตัวเองดีแล้วเราถึงจะสามารถถ่ายทอดบอกสอนให้กับคนในครอบครัวได้ เพราะเวลาเรามีความรู้ความเข้าใจ เวลาเราจะแบ่งปันความรักนี้กับใครคือแบ่งปันความรู้ในฐานะที่เราอยู่ในฐานะของคนรักคนหนึ่ง เวลาเราจะแบ่งปันใครเนี่ยถ้าเรามีความรู้มากเพียงพอ การแบ่งปันนั้นเนี่ยมันจะแบ่งกันโดยคุณธรรมจริยธรรมเหมือนที่วันนี้พูดตลอดเวลาว่าเราขัดเกลากันเหมือนที่คอมพิวเตอร์กลับใจเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แล้วก็เริ่มต้นทำคืนต่อธรรมกับภรรยาให้เขามีความเข้าใจมีความสบายใจมากขึ้น เหมือนกับที่ปั้นจันพยายามจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายๆอย่างให้ดีขึ้นกว่าเดิมโดยการเอาธรรมะมาปฏิบัติ เวลาเราเริ่มรู้สิ่งเนี้ยแล้วเรามันเริ่มเป็นปัจจตังอ่ะมันเริ่มรู้ได้เฉพาะตนแล้วว่าเฮ้ยมันเปลี่ยน แม้ว่าที่คนอื่นยังไม่เห็นนะแต่เราเปลี่ยนแน่นอนแล้ว ทีนี้เราจะสามารถเอาปัญญาตัวเนี้ย เป็น อาวุธในการต่อสู้ต่อข้าศึกศัตรูต่อกิเลสตัณหาต่อภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เวลาเรามีอาวุธเนี่ยเราจะสามารถต่อสู้กับข้าศึกศัตรูและปกป้องคนอื่นได้ด้วย ปกป้องคนที่เป็นสามีภรรยาเราปกป้องคนที่เป็นลูกเราปกป้องคนที่เรารักได้เพราะอะไรเรามีอาวุธในการฟาดฟันกับข้าศึกศัตรูคือกิเลสตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็นต่างๆนานาดังนั้นปัญญาพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเปรียบเหมือนอาวุธที่คอยประหัตประหารต่อข้าศึกศัตรูอยู่ตลอดเวลา ศีลที่เรามีจึงเปรียบเหมือนโล่ป้องกันภัยไม่สามารถมีอะไรทำอันตรายแก่เราได้มีโล่แต่ไม่มีอาวุธเดี๋ยวมันก็เข้าถึงตัวแล้วนอนมันกันไปตลอดไม่ได้แต่ถ้าเรามีโล่ด้วยมีอาวุธด้วยป้องกันด้วยต่อสู้ด้วยลบพุ่งด้วยย่อมปลอดภัย ดังนั้นเมื่อเรามีศีลดีเราก็จะถ่ายทอดศีลดีๆแบบนี้ให้กับคนที่เรารัก เมื่อเรามีปัญญาดีเราก็จะถ่ายทอดปัญญาดีๆแบบนี้ให้กับคนที่เรารัก มันก็จะเป็นอะไรเป็นโล่ป้องกันภัยป้องกันอะไรป้องกันคนแรกคือตัวเราถ้าเรามีคุณธรรมจริยธรรมเพียงพอเราจะป้องกันกิเลสตัณหาที่เกิดขึ้นจากคนรัก คนรักกำลังสร้างเหตุแห่งการ ทุกข์ให้กับเรา โดยที่เราเนี่ยปรุงแต่งจิตไปเองว่าเขาไม่ทำตามความพอใจเราซึ่งจริงๆแล้วเขาทำไปตามธรรมชาติของเขาแต่เราอะจะพยายามไปยึดธรรมชาติเขามาเป็นธรรมชาติเรา แล้วพยายามจะเปลี่ยนธรรมชาติเขาเนี่ยให้เป็นธรรมชาติตามความพอใจของเราทีนี้มันก็ทุกข์สิเพราะอีธรรมชาตินี้มันก็ธรรมชาติหนึ่งอีธรรมชาตินี้ก็ธรรมชาติหนึ่งอีธรรมชาตินี้มันก็ไม่ยอมเปลี่ยนอีธรรมชาตินี้ก็ไม่ยอมเปลี่ยนอีธรรมชาตินี้อยากให้อีธรรมชาตินี้เปลี่ยนอีธรรมชาตินี้ก็อยากให้อีธรรมชาตินี้เปลี่ยนต่างคนต่างอยากให้กันและกันเปลี่ยนนี่ไม่มีทั้งโล่ป้องกันภัยไม่มีทั้งอาวุธเพราะอะไรโดนแทงตายหมดแล้วเรียบร้อยเลยเพราะอะไรมันกำลังทำลายตัวเองด้วยอำนาจแห่งความเพลินด้วยอำนาจแห่งกิเลสตัณหา ดังนั้นถ้าเรามีปัญญาเพียงพอในการพิจารณาทุกอย่างตามความเป็นจริงมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะโล่ป้องกันภัยมีอาวุธในการทำลายกิเลสมันประหัตประหารใครก่อนประหัตประหารตัวเองก่อนเลยตัวเองจะไม่มีอัตตาตัวตนตัวเองจะไม่มีมานะทิฏฐิเขาจะไม่ดีอย่างไรเราจะเข้าใจธรรมชาติของเขาเพราะเรามีอาวุธในการประหัตประหารกิเลสตัณหาในใจเราออกเรียบร้อยแล้วดังนั้นเมื่อกิเลสในใจเรามันถูกฆ่าตายก่อนที่จะไปเอากิเลสเราไปกระทบกับกิเลสเขาทีนี้เมื่อกิเลสเราตายมันเหลือแต่กิเลสเขาไงทีนี้มันเหลือแต่กิเลสเขาเขาจะทิ่มแทงเราแค่ไหนก็ตามแต่เรามีโล่ป้องกันภัยแล้วเรามีปัญญาในการทำลายตัณหาเราออกแล้วทำลายกิเลสตัณหาออกแล้วทีนี้ไอ้กิเลสนั้นจะทำลายตัวเขาเองคนเดียวจะไม่ทำลายตัวเราทีนี้ เมื่อกิเลสตัณหาของเราไม่ทำลายตัวเราเองเราปลอดภัยแล้วเมื่อเราปลอดภัยเรารู้วิธีอุบายเป็นเครื่องออกเรารู้วิธีการในการออกจากความทุกข์ต่างๆทำอะไรต่อทีนี้เราปลอดภัยทำอะไรช่วยเขาสิช่วยในกิเลสตัณหาของเขาได้แล้วด้วยการอะไรเอาวิธีการเดียวกันในการพิจารณาในการปล่อยวางประหัตประหารต่อกิเลสสันดานที่นอนเนื่องมาตลอดระยะเวลายาวนานตลอดสังสารวัฏเรียกว่าอนุสัยคือความเคยชินฝั่งอกุศลเนี่ยที่มันนอนเนื่องในสันดานเรามาตลอดเปลี่ยนไปไม่ได้เฮ้ยแต่ปัจจุบันมันเปลี่ยนได้แล้วว่ะเราอาศัยหลักคำสอน แล้วลองลงมือปฏิบัติเองจนเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนเป็นสิกขีภูโตเป็นพยานให้กับตนเองได้ว่าเฮ้ยฉันเปลี่ยนแปลงได้ ทีนี้เมื่อเราเปลี่ยนแปลงได้เรารักเขาไหมรักเขาเขายังมีกิเลสตัณหายังมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นพุ่งมาหาตัวเราแต่เราปล่อยวางใจได้แล้วเราพูดตามธรรมชาติได้แล้วเราสามารถใช้ชีวิตตามหลักตามเหตุตามผลได้แล้วเราพิจารณาธาตุดินน้ำไฟลมว่าเป็นทุกข์ยังไงได้แล้วเรารู้แล้วว่ามันมีตัวเข้ามาหลงยึดนะแล้วเข้าไปผูกติดกับอารมณ์เรียบร้อยในความเพลินทำให้เราเนี่ยไหลแล้วเราสามารถแก้มันได้เรามีสติประคับประคองมันได้เรามีกำลังของสมาธิในการเฝ้าดูมันได้ว่ามันมีอาการเป็นยังไงเหมือนที่วันนี้บอกว่าเราตามดูมันใช่ไหมเราดูมันมันไม่แทรกแซงมันเราไม่ไปบังคับบัญชามันเราแค่เห็นมันแล้วเราก็พิจารณามันไปตามความเป็นจริงว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราไม่ได้บังคับบัญชามันนี่เป็นการแยกตามหลักวิปัสสนาที่ถูกต้องและพิจารณาแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาพอเราได้มรรควิธีนี้จนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เราทำอะไรต่อเราสอนเขาเลยทีนี้เราเริ่มบอกเขาเลยเชื่อเอาปัญญาตัวเนี้ยไปประหัตประหารกิเลสของเขาตอนเนี้ยเราทุกข์น้อยเหลือเขาแหละยังทุกข์มากอยู่เราต้องเป็นกัลยาณมิตรที่ดีด้วยการอะไรเอามรรคตัวเนี้ยไปสอนแก่เขาให้เขาปฏิบัติตามเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นการที่ช่วยกันขุดเกลาสอนต้องสอนด้วยนะ อาจารย์เนี่ยอย่างที่เคยเล่าให้ฟังบ่อยๆทุกครั้งว่าอาจารย์สอนพ่อแม่ตัวเองด้วยวิธีทางอ้อม คนเป็นพ่อเป็นแม่ควรจะมีอีโก้ต่อลูกเสมอลูกไปสอนพ่อแม่ไม่ค่อยฟังพ่อแม่สอนลูกมันจะฟังไม่ฟังบ้างแต่อย่างน้อยมันเป็นลูกไงมันจะฟังแน่นอนแต่ถ้าลูกสอนพ่อแม่อันนี้ยากแล้ววิธีการสอนของอาจารย์คือเราไม่สามารถที่จะไปสอนเขาตรงๆได้เราอาศัยอย่างเงี้ยนั่งไลฟ์สดทุกวันอย่างเงี้ยพูดไปเรื่อยอ่ะนั่งพูดไปคนเดียวเนี่ยนั่งด่าชาวบ้านไปจนที่สุดเขาฟังทุกวันอ่ะเขาฟังเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาฟังหรือไม่ฟังแต่เสียงเราดังอ่ะมันบรรลือสีหนาทในธรรมะพุทธเจ้าออกไปอ่ะสุดท้ายแล้วเขาเปลี่ยนตัวเองได้แต่ที่อาจารย์เคยเล่าฟังว่าพ่อแม่อาจารย์ไหว้ศาลพระภูมิมาตลอดจนสงกรานต์ปีที่ผ่านมาเลิกไหว้แล้วไม่เคยเข้าไปยุ่งในศาลพระภูมิอีกเลยไม่เคยไปยุ่งกับไสยศาสตร์มนต์ดำเครื่องรางของขลังการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเลิกทั้งหมดแล้วเขาก็เอาธรรมะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองการทะเลาะเบาะแว้งในบ้านน้อยลงการเบียดเบียนเดือดร้อนต่อคนอื่นน้อยลงการนินทาว่าร้ายจับกลุ่มคุยกันนินทาเราว่าน้อยลงเพราะถ้าอาจารย์เห็นอาจารย์เตือนเลยว่าเนี่ยเอาอีกแล้วนี่มันนิสัยไม่ดีแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะพูดตามหลักธรรมเขาก็จะยุติบทบาทจะหยุดการพูดนั้นอาจารย์จะดุทุกคนดุหมดดุตามธรรมเพื่ออะไรไม่ให้ไปเบียดเบียนเดือดร้อนต่อคนอื่น นี่คือหลักเกณฑ์หลักการของการพิจารณาตามธรรมถ้าเราเอาปัญญามาพิจารณาเราจะได้กำลังตัวเนี้ยแต่เริ่มต้นที่ตัวเองก่อนนะพระเจ้าสอนเสมอว่าก่อนจะเอาประโยชน์นี้ไปให้แก่ใครแม้เราจะปรารถนาดีให้เขารู้ขนาดไหนก็ตาม กลับมาแก้ไขที่ตัวเอง แม้ปรารถนาดีกับคนอื่นนะต้องเริ่มต้นแก้ไขที่ตัวเองก่อนเมื่อแก้ไขตัวเองดีแล้วเราถึงจะแก้ไขคนอื่นต่อไปได้ แล้วแม้เราปรารถนาดีกับตนเองก็ต้องเริ่มแก้ไขที่ตัวเองก่อนเมื่อแก้ไขตัวเองดีแล้วเราจะแก้ไขใครก็ได้ทีนี้มันจะแผ่กระจายออกไปเราทำทุกอย่างตามอินทรีย์บารมีตามเหตุตามปัจจัยตามความเพียรของตนเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยจะทำยังไงให้ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อคนอื่นเริ่มต้นแก้ที่เรา อาจจะชมเชยอย่างวันนี้เนี่ยชมมากเพราะว่า เขาเรียนรู้หลักธรรม เมื่อเขาเรียนรู้หลักธรรมแล้วเขาแบ่งปันสอนต่อคนใกล้ตัวเขาอย่างจริงจัง แล้วเมื่อเขาสอนตัวเองได้เขาสอนคนอื่นได้เขาก็เริ่มในการทำประโยชน์ต่อสังคมต่อไปเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่คนในทุกวันนี้ควรเป็นแบบนี้ สถาบันครอบครัวทุกวันนี้ควรรักกันรักใคร่เอ็นดูกันแบบนี้คือ ก่อนจะมีลูกเนี่ยช่วยกรุณาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นก่อน ถ้ายังเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่เป็น จะมีลูกแล้วจะสอนเขาเป็นได้ยังไง เมื่อสอนเขาไม่เป็น เขาย่อมไปเจอความทุกข์ เวลานั่นเจอความทุกข์เราก็แก้ไขเขาไม่ได้ เขาก็แก้ไขไม่ได้ ลูกก็เลยมีปัญหาทางสังคม ไปเกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนกันต่อไปในสังคม เพราะคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่เข้าใจคำว่าคุณธรรมจริยธรรม คนเป็นสามีภรรยาไม่เข้าใจคำว่าคุณธรรมจริยธรรม สามีเนี่ยสามารถสั่งสอนต่อภรรยาได้ ภรรยาสามารถสั่งสอนต่อสามีได้ แต่ปัจจุบันเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นไปเกิดความหวาดแวงหวาดระแวงหวาดกลัวมากจนเกินไป จนลืมพื้นฐานของคำว่า คุณธรรมจริยธรรม จนลืมพื้นฐานของการทำหน้าที่ของสามีภรรยาหรือแฟนกันว่าเฮ้ยเรามีแฟนต้องตักเตือนกันนะ ไม่ใช่เขาปล่อยเขาทำไปเพราะว่าเรากลัวเขาจะเลิกกับเรา นี่ยึดมั่นถือมั่นแล้วกลัวเขาจะเสื่อมออกจากเราไปกลัวเขาจะทิ้งเราไปกลัวเขาจะเดินออกจากชีวิตเราไป เพราะเราเตือนเขามากเกินไป ไม่ได้นะการรักแบบนี้นำมาซึ่งความ